อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี จัดงานวันมะม่วงและของดี Amazing อำเภอปากท่อครั้งที่ สิบแปด ขึ้น ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบเก้า นาฬิกา นายนิสิตจันทร์สมวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานเปิดงานวันมะม่วงและของดี Amazing อำเภอปากท่อครั้งที่ สิบแปดที่จัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ บริเวณถนนหน้าที่ว่าการอำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี โดยมีนายไพรัตน์จันทร์ผลหอม นายอำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของงานในครั้งนี้ การจัดงานในครั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมการจำหน่ายมะม่วง ซึ่งเป็นผลไม้พื้นเมืองของอำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรีการจำหน่ายผักผลไม้ปลอดสารพิษ รวมไปถึงการจัดจำหน่ายสินค้าโอท็อปของดีในพื้นที่อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี สำหรับอำเภอปากท่อมีพื้นที่กว่า เก้าพันห้าร้อย ไร่ เป็นแหล่งปลูกมะม่วงที่มากที่สุด มีคุณภาพดีระดับประเทศ มีรสชาติดี ปลอดภัยจากสารเคมี และมีการปลูกกันมากที่สุด ได้แก่ พันธุ์น้ำดอกไม้ พันธุ์แก้วลืมรัง พันธุ์หนังกลางวัน พันธุ์เขียวเสวย มีการส่งจำหน่ายไปยังต่างประเทศด้วย เช่น ประเทศสิงคโปร์ ประเทศมาเลเซีย ประมาณ เจ็ดร้อย ตันต่อปี โดยเฉพาะช่วงเดือนเมษายนของทุกปี จะมีผลผลิตออกตามฤดูกาลเป็นจำนวนมาก ทางเกษตรกรชาวสวนได้มีโอกาสนำผลผลิตออกมาจำหน่ายถึงมือผู้บริโภคโดยตรง ทั้งนี้ภายในงานยังจัดกิจกรรมการท่องเที่ยววัฒนธรรมเจ็ดชนเผ่า อันประกอบด้วย ไทยทรงดำ ไทยยวน ไทยกะเหรี่ยง ไทยจีน ไทยลาวเวียง ไทยเขมรลาวเดิม และไทยพื้นถิ่น เพื่อให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย และส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนได้สัมผัสถึงวิถีชีวิตประเพณีท้องถิ่นอย่างแท้จริง นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมพิเศษภายในงานหลายอย่าง อาทิเช่น การจัดการประกวดสุดยอดสาวสวยแม่ม่ายเมืองปากท่อ การแข่งขันกินหมูย่าง และการแข่งขันประกวดมะม่วงสายพันธุ์ต่างๆ และยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย
ครับกับผมนายไพรัตน์จันผลหอมในอำเภอปากท่อ ในนามตัวแทนของทุกภาคส่วนในอำเภอปากท่อ ขอกราบขอบพระคุณท่านทั้งหลายเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในวันเปิดงานครั้งนี้ อำเภอปากท่อมีของดีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงหลากหลายสายพันธุ์ ซึ่งมีคุณภาพดีเป็นที่ยอมรับของประชาชนทั่วไป
งานนี้คงมีความดีในตัวนะครับ ไม่งั้นคงจะไม่สามารถจัดได้มาถึงปีที่ สิบแปด ท่านนายอำเภอได้รายงานว่าการจัดงานในครั้งนี้เริ่มต้นมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ ครั้งนี้โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีส่งเสริมนะครับผลิตภัณฑ์สินค้าทางการเกษตรต่างๆ ซึ่งนับว่าเป็นสิ่งที่ดีงาม ผมอยากจะเรียนว่า วันมะม่วงและของดีนะปากท่ออำเภอปากท่อเนี่ยนะครับ มีวันมะม่วงได้เนี่ย หมายความว่าไงครับ หมายความว่าท่านในอำเภอเนี่ยต่อไปนี้ในอำเภอปากท่อเนี่ย ก็จะต้องส่งเสริม การปลูกมะม่วง นะครับ
ท่านจะเอาลูกมะม่วง เข้ายัดไปในการพิธีเปิดหน้าบัดนี้ครับ ปรบมือ นะครับใครอยู่ใกล้ๆช่วยขยับสักนิดนะ ให้พี่น้องได้ต่อท่านรองณรงค์ศักดิ์ ท่านรองณรงค์พลชม วันนี้ต้องขอบคุณสื่อมวลชนทุกแขนงด้วยนะขอบพระคุณอย่างมากเลยทีเดียว และพอได้มอบมะม่วงน้ำตก
โครงการอนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมไทยทรงดำครั้งที่ ยี่สิบ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที นายบุญลือประเสริฐโสภา อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมไทยทรงดำดอนคลังครั้งที่ ยี่สิบ ณ สนามโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาดอนคลัง ตำบลดอนคลัง อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี โครงการอนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมไทยทรงดำดอนคลังนี้ จัดขึ้นเพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของชาวไทยทรงดำ และสร้างสำนึกร่วมในคุณค่าของความเป็นรากเหง้าทางวัฒนธรรมของชาติพันธุ์ไทยทรงดำ เพื่ออนุรักษ์ ฟื้นฟู ขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมของชาติพันธุ์ไทยทรงดำ ให้คงอยู่และสืบทอดไปสู่ลูกหลาน อีกทั้ง ยังเป็นการเผยแพร่อัตลักษณ์และเอกลักษณ์ในด้านสุนทรียศาสตร์การแต่งตัว ขนบธรรมเนียมประเพณี วิถีชีวิต รวมไปถึงการแสดงความรักและสามัคคีในหมู่คณะของคนชนเผ่าไทยทรงดำและชนเผ่าอื่นๆ โดยโครงการอนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมไทยทรงดำดอนคลัง มีการเริ่มจัดครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นการอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมของชาติพันธุ์ในชุมชน ตลอดจนเป็นการสร้างความร่มเย็นและความผาสุกในชุมชน จึงได้ดำเนินงานต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งเป็นระยะเวลาถึง ยี่สิบ ปี โครงการอนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมไทยทรงดำดอนคลังครั้งที่ ยี่สิบ นี้ ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี องค์กรเครือข่ายทางวัฒนธรรม และประชาชนที่มีเชื้อสายไทยทรงดำจังหวัดราชบุรี และจังหวัดที่มีชาติพันธุ์ไทยทรงดำตั้งถิ่นฐานอยู่ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ และองค์การบริหารส่วนตำบลดอนคลัง
เพื่อเพื่อ
แต่ว่าอยากคือกันในปะอยาก
ประหยัดทุนกลับเพราะว่าผมเคยสมัยผมยังน้อยเนี่ย
เรียนเชิญคุณสมจิตโพเผือก
เรียนเชิญคุณละไมท้องใบบ้านหมอล้านหนองพลับ นายอำเภออดุลรัตน์องค์อาจหยุดนายอำเภอดำเนินสะดวกครับ
ตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปี ที่บ้านไทยทรงดำดอนคลังของเรา ได้จัดงานไทยทรงดำ เพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณี ให้กับบรรพบุรุษ รวมถึงพี่น้องไทยทรงดำทั่วสารทิศ ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนมาพบปะพูดคุย และได้รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามในส่วนนี้ไว้
นางสาวมณีวรรณแปลงอ่อน นางสาวภัสราพรสมนายัง
รักอะไรไม่เท่า
ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เปิดการประชุมการบริหารงานจังหวัดราชบุรีแบบบูรณาการ ตามนโยบายของรัฐบาล ณ ห้องประชุมหลวงยกกระบัตรชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดราชบุรี เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมหลวงยกกระบัตรชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดราชบุรีนายนิสิตจันทร์สมวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เปิดการประชุมการบริหารงานจังหวัดราชบุรี แบบบูรณาการตามนโยบายของรัฐบาล โดยมีหัวหน้าหน่วยงานทุกภาคส่วนเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ มีการกำหนดแนวทางการจัดทำงบประมาณประจำปีของจังหวัดราชบุรี จะต้องให้สอดคล้องกับแผนปฏิบัติราชการ สี่ ปี ตามมติคณะรัฐมนตรีเห็นชอบ กำหนดให้ใช้นโยบายหลักเกณฑ์และแนวทางของคณะกรรมการนโยบายการบริหารงานจังหวัด และกลุ่มจังหวัดแบบบูรณาการ เป็นแนวทางในการจัดทำแผนปฏิบัติราชการประจำปี ซึ่งทางจังหวัดราชบุรีได้แจ้งให้ส่วนราชการในแต่ละอำเภอ พิจารณาเสนอโครงการประกอบแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อบรรจุเป็นแผนปฏิบัติราชการแล้ว โดยให้คณะกรรมการการบริหารงานแบบบูรณาการ ได้พิจารณาให้ความเห็นเพื่อส่งให้ส่วนกลางดำเนินการดังต่อไปนี้ หนึ่ง การบรรจุโครงการตามแผนพัฒนาจังหวัดราชบุรี สี่ ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และแผนปฏิบัติราชการประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพิ่มเติม สอง การโอนทรัพย์สิน โครงการก่อสร้างเสาไฟฟ้าสาธารณะโคมเดียวอำเภอบ้านโป่ง สาม การขอเปลี่ยนแปลงพื้นที่ดำเนินการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สี่ การเปลี่ยนแปลงครุภัณฑ์กิจกรรมสร้างศูนย์การเรียนรู้และการผลิตก้อนเห็ดนางฟ้าของสถาบันเกษตรกร ซึ่งจังหวัดราชบุรีได้จัดทำแผนพัฒนาจังหวัด สี่ ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อเป็นแนวทางในการจัดทำแผนปฏิบัติราชการประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และแผนพัฒนาดังกล่าว คณะรัฐมนตรี และคณะกรรมการนโยบายการบริหารงานจังหวัด และกลุ่มจังหวัดแบบบูรณาการได้ให้ความเห็นชอบแล้วโดยมีมติคณะกรรมการนโยบายการบริหารงานจังหวัด และกลุ่มจังหวัดแบบบูรณาการ กำหนดแนวทางในการจัดทำแผนพัฒนาจังหวัด สี่ ปี ให้เป็นไปตามในลักษณะ Rolling Plan โดยให้มีการทบทวนแผนพัฒนาจังหวัดทุกปี ก่อนมีการจัดทำคำของงบประมาณในปีต่อไป ร่างแผนงานโครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งทางจังหวัดราชบุรีได้แจ้งให้ส่วนราชการและอำเภอ พิจารณาเสนอโครงการเพื่อขอตั้งงบประมาณประจำปีพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบแปด โดยให้เสนอโครงการไปแล้วจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบสาม โครงการ งบประมาณ สามสิบห้าล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก บาท โดยจำแนกตามยุทธศาสตร์เพื่อใช้ขับเคลื่อนประเด็นในการพัฒนาตามประเด็นยุทธศาสตร์แผนพัฒนาจังหวัด สี่ ปี มุ่งเน้นให้ความสำคัญด้านการเกษตร ระบบน้ำเพื่อการบริโภคและการพัฒนาการท่องเที่ยวเป็นอันดับต้นๆ
เป็นหลัก ผมอยากจะเรียนว่าการจัดทำแผนทุกครั้งเนี่ยนะครับ อยากจะเรียนส่วนหัวหน้าส่วนเกษตรปลอดภัย มุ่งสู่ความเป็นเมืองน่าอยู่ ถ้าเราไม่ได้เตรียมการอะไรให้มันเกิดความซักซ้อมไว้เนี่ยนะครับ มันอาจจะทำให้เกิดความชักช้าได้ง่ายเชิญนะครับท่านส่วนราชการที่มีโครงการได้รับการเปลี่ยนแปลงนะครับ เป็นเจ้าภาพของท่านเนี่ยข้อมูลที่เกิดจากการเขียนรายงานการประชุมเนี่ยนะครับ ถูกต้องไหมฮะ ไม่มีรับรองรายงานการประชุมครับ ระเบียบวาระที่สามนะครับ เรื่องเพื่อทราบครับเชิญครับ
ครับเรื่องเพื่อทราบนะครับ ห้าเจ็ดถึงหกสิบ นะครับ ซึ่งครม.และกนจ.ได้ความเห็นได้ให้ความเห็นชอบแล้วนะครับ
สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดราชบุรี จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่อง การจัดการลดและควบคุมมลพิษจากแหล่งกำเนิด เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายณรงค์ครองชน รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในการเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่อง การจัดการลดและควบคุมมลพิษจากแหล่งกำเนิด ณ ห้องประชุมโรงแรมโกลเด้นซิตี้ อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี โดยมีนายสวงสุดประเสริฐ ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดราชบุรีเป็นผู้กล่าวรายงาน การประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่อง การจัดการลดและควบคุมมลพิษจากแหล่งกำเนิดในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อหาแนวทางในการกำกับควบคุมการระบายน้ำทิ้งจากแหล่งกำเนิดต่างๆ อาทิเช่น โรงงานอุตสาหกรรม ฟาร์มปศุสัตว์ เกษตรกรรมและชุมชน ซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งของโครงการอนุรักษ์และฟื้นฟูคุณภาพสิ่งแวดล้อม ภายใต้การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในพื้นที่แม่น้ำท่าจีน แม่น้ำแม่กลอง และคูคลองสาขา เพื่อสนับสนุนการผลิตสินค้าเกษตรที่ปลอดภัย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ของจังหวัดราชบุรี โดยได้รับงบประมาณภายใต้แผนยุทธศาสตร์การพัฒนากลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่างหนึ่ง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทั้งนี้จำนวนผู้เข้าร่วมการสัมมนาการประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่อง การจัดการลดและควบคุมมลพิษจากแหล่งกำเนิด มีจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบ คน ประกอบไปด้วย เจ้าหน้าที่ของอำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สถานประกอบการ เกษตรกร ประชาชน ผู้นำชุมชนหรืออาสาสมัคร ในพื้นที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเขตอำเภอเมือง อำเภอบ้านโป่ง อำเภอโพธาราม ที่อยู่ริมแม่น้ำแม่กลองจังหวัดราชบุรี และคลองสาขาจำนวน ยี่สิบเจ็ด แห่ง
การแข่งขันตะกร้อไทยแลนด์ลีก สองพันสิบสี่ ระหว่างสโมสรตะกร้อจังหวัดแพร่กับสโมสรตะกร้อนมหนองโพราชบุรี เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พญาไก่ฟ้าสโมสรตะกร้อจังหวัดแพร่ต้อนรับการไปเยือนของมังกรไฟสโมสรตะกร้อนมหนองโพราชบุรี ผู้เล่นทีมกอทีมสโมสรตะกร้อจังหวัดแพร่นำโดยสุภชัยมณีนาถ อัศดินวงโยธา นออาสมันสโมสรตะกร้อนมหนองโพราชบุรีนำโดยคเนศรจันทรง วีรวุฒิณหนองคายยุทธนาหม่อนกระโทก จบเกมทีมกอสโมสรตะกร้อจังหวัดแพร่ชนะสโมสรตะกร้อนมหนองโพราชบุรี สองต่อศูนย์ เซตด้วยสกอร์ ยี่สิบสองต่อยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสาม รายชื่อผู้เล่นทีมขอสโมสรตะกร้อจังหวัดแพร่นำโดยเฉลิมพลคำพิยะธีรศักดิ์โทนขัด ตังกูนออาสวาลีรายชื่อสโมสรตะกร้อนมหนองโพราชบุรีนำโดยรัฐเดชน้อยเจริญ วรายุทธจันเสนา ธนุศาสตร์ระวิโรจน์ จบเกมทีมขอสโมสรตะกร้อจังหวัดแพร่แพ้สโมสรตะกร้อนมหนองโพราชบุรี ศูนย์ต่อสอง เซตด้วยสกอร์ สิบสี่ต่อยี่สิบเอ็ด และ สิบต่อยี่สิบเอ็ด รายชื่อผู้เล่นทีมคอทีมสโมสรตะกร้อจังหวัดแพร่นำโดยวีรพัฒน์พินิจมนตรี อดิศักดิ์ทองหนองกอย ณัฐนนท์สังจันทร์ รายชื่อผู้เล่นตะกร้อนมหนองโพราชบุรีนำโดยพรเทพถิ่นบางบน กิติศักดิ์มงคลธง และยุทธนาราวกลาง จบเกมทีมคอสโมสรตะกร้อจังหวัดแพร่พ่ายต่อสโมสรตะกร้อนมหนองโพราชบุรี ศูนย์ต่อสอง เซตด้วยสกอร์ สิบหกต่อยี่สิบเอ็ด และ สิบสองต่อยี่สิบเอ็ด จบสามคู่ มังกรไฟสโมสรตะกร้อนมหนองโพราชบุรีชนะพญาไก่ฟ้าสโมสรตะกร้อจังหวัดแพร่ สองต่อหนึ่ง คู่ เก็บเพิ่มอีกสองคะแนน